สวัสดีครับ ผมพลไทยคมออโต้คาร์ ในช่วงผมว่ามันน่าซื้อ กับรถยอดฮิตตลอดกาลนะครับ Toyota Alphard SC Package มาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ และรถรุ่นแรกนะคะ ที่เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกันนั่นก็คือนี่เลยค่ะ เป็น Toyota Alphard SC Package นั่นเอง ซึ่งจะบอกว่ารถตัวนี้นะคะเขามาพร้อมกับความสวยหรูหราแล้วก็ดุดันค่ะ และนะคะยังเป็นรถครอบครัวค่ะ ที่มีขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปคล่องตัวภายในหรูหราด้วย และรถรุ่นนี้นะคะเป็นตัวท็อปของปี สองพันสิบแปด ค่ะค่ะด้านหน้าของเขานะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบโครเมียมค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี แบบ สาม ดวง และไฟเลี้ยวค่ะ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ Sequential เวลาเราเปิดปิดไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะเป็นไฟแบบวิ่งแบบนี้ค่ะ และขยับมาที่ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นล้อค่ะ ล้อจะเป็นล้ออลลอยทูโทนแบบ สิบแปด นิ้ว ไฟเลี้ยวอ่ะตัวนี้เป็นกระจกนะคะ กระจกมองข้างค่ะ จะเป็นตัวเดียวนะคะ ที่เป็นสีเดียวกับสีรถเลย แล้วก็ยังมีไฟเลี้ยวค่ะ ที่เป็นแบบ Sequential อีกด้วย ขยับมาที่ด้านข้างอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นประตูค่ะ ซึ่งเป็นประตู Smart Entry และยังมีนะคะ ประตูสไลด์ค่ะ ที่เป็นระบบของ One Touch เปิดแบบปุ่มเดียวแบบนี้เลยค่ะ และก็ยังมาพร้อมกับกุญแจรีโมทค่ะ ที่เป็น Immobilizer ตัวนี้สามารถตั้งค่านะคะ การเปิดประตูสไลด์อัตโนมัติได้อีกด้วยค่ะ ค่ะ ส่วนด้านหลังของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ และก็ยังมีนะคะ ไฟเบรกฉุกเฉิน มีสปอยเลอร์หลังค่ะ ที่มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม และก็ยังมีนะคะ ระบบของตัวไล่ฝ้าที่กระจกหลังด้วย มีที่ปัดน้ำฝนกระจกหลังค่ะ และก็ยังมีนะคะ เป็นกล้องค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของการถอยหลังได้อีกด้วย และที่สำคัญค่ะ ตัวเสารับสัญญาณของเขานะคะ มาในรูปแบบของ shark fin ค่ะและสำหรับตัวเซ็นเซอร์นะคะ Alphard ของเราค่ะ ด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สอง จุดด้วยกัน ส่วนด้านหลังค่ะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดค่ะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ เครื่องยนต์ สี่ สูบ Super ซี วี ที ไอ สองพันห้าร้อย ซีซี อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันค่ะ อยู่ที่ประมาณ สิบ กิโลลิตร และถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ลิตรค่ะ ภายในของรถรุ่นนี้นะคะ จะบอกว่าพิเศษมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มสตาร์ทรถแบบอัจฉริยะนะคะ มาที่พวงมาลัยค่ะ เป็นมัลติฟังก์ชันซึ่งคุณสามารถปรับขึ้นลงนะคะ ปรับเสียงขึ้นลงได้ ปรับโหมดต่างๆค่ะ ปรับรับสายโทรศัพท์ วางสายโทรศัพท์นะคะ ปรับได้ที่หน้าจอนี้เลย และนะคะหน้าจอแสดงผลค่ะ เราสามารถที่จะดูในส่วนของตัวเรดาร์ต่างๆได้ ก็จะมี แอล ที เอ นะคะ ตัวนี้ไว้สำหรับดูในเรื่องของการเปลี่ยนเลนค่ะ เวลาเราเปลี่ยนเลนกระทันหันโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ย จะมีเสียงแจ้งเตือน มี Parking Assist นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผู้ช่วยในเรื่องของการจอดรถ แล้วก็มีฟังก์ชันของ พี ซี เอส ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มนะคะที่สำหรับเอาไว้ปรับนะคะควบคุม ซึ่งตัว พี ซี เอส เนี่ยเขาจะเป็นระบบของการเบรกนะคะ เป็นช่วยเบรกค่ะสำหรับคันหน้าเนี่ยที่เขาเบรกกระทันหันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นระบบช่วยเบรกได้ด้วย แล้วก็เป็นตัว อาร์ เอส เอ ค่ะ อาร์ เอส เอ ตัวนี้จะเป็น Roadside Assist นะคะ ก็จะช่วยเรื่องของการดูแลป้ายสัญญาณต่างๆบนท้องถนนนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่ามีการแจ้งเตือนนะคะ ให้เราขับรถในระยะที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเราขับเกิน ตัวนี้เขาก็จะมีสัญญาณเตือนแจ้งเรานะคะ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ปรับได้จากพวงมาลัยที่เป็นมัลติฟังก์ชันตรงนี้ได้เลย ส่วนตัวของด้านข้างค่ะ ของประตูคนขับค่ะ เขาก็จะมี memory นะคะ ที่เอาไว้จดจำนะคะ ตำแหน่งของเบาะค่ะ ซึ่งสามารถเซตได้ถึง สาม รูปแบบด้วยกัน ขยับลงมานะคะ จะเป็นฟังก์ชันของการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงของกระจกนะคะ ปรับเปิดปิดกระจก ทั้งกระจกของด้านคนขับ ผู้โดยสารนะคะ รวมไปถึงกระจกของมูนรูฟค่ะ ก็จะปรับที่บริเวณด้านข้างของคนขับตรงนี้ได้เลย ก็ถือว่ารถรุ่นนี้นะคะ เป็นรถที่เรียกว่าทันสมัยมากๆค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภายในรถนอกจากจะมีระบบของเรดาร์แล้ว มีอะไรที่น่าสนใจกันอีก แล้วก็ขยับมาดูตรงกลางนะคะ จะมีบริเวณแผงของหน้าจอค่ะ ซึ่งสามารถควบคุมนะคะ เรื่องของตัวโหมดต่างๆนะคะ จะเป็นโหมดของวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ โหมดของ จี พี เอส ค่ะ ก็ปรับที่ตรงกลางตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตรงกลางนะคะจะเป็นคอนโซลที่ มีลักษณะนะคะเป็นสี piano black ค่ะสีดำหรูหรา มีเกียร์นะคะอยู่บริเวณตรงกลางค่ะและพิเศษมากไปกว่านั้นค่ะตรงกลางนะคะเป็นกล่องใส่ของค่ะเวลาเปิดขึ้นมาเนี่ย ก็จะมี wireless charge นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกฟังก์ชันนะคะที่เราใส่มาให้ในรถรุ่นนี้แล้วค่ะ โอ้โหเบาะเขาสบายมากเลยนะคะเป็นเบาะแบบมิกกี้เมาส์ค่ะก็คือจะสามารถที่จะปรับ นะคะรองบริเวณต้นคอของเราได้ก็ นอนหลับได้สะดวกสบายเลยค่ะและที่สำคัญนะคะตัวเบาะของเขาค่ะก็ยังเป็นเบาะที่ปรับไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะคุณจะปรับ ด้านหน้าให้มันเลื่อนเข้ามาแบบนี้นะคะ ก็สามารถทำได้ ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองค่ะไม่ต้องไปเลื่อนอะไรมากมาย หรือว่าจะปรับนะคะเลื่อนไป จะมีที่รองขานะคะก็ กดปุ่มนะคะที่พักขาก็จะขึ้นมาให้คุณแบบอัตโนมัติเลย สะดวกสบายมากๆและอีกหนึ่งความพิเศษนะคะของเบาะค่ะ เราสามารถที่จะปรับจากทางด้านนี้ได้เลยนะคะ บริเวณด้านข้างของคนขับ ก็จะสะดวกสบาย ปรับเลื่อนได้เลยค่ะ และฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะเขามีระบบฟอกอากาศในรถนะคะหรือว่า Nano Age นั่นเองเผื่อใครที่นะคะอยากจะดูแลในเรื่องของสุขภาพนะคะก็ตัวนี้ค่ะระบบนี้ปลอดภัยสำหรับคุณและก็คนที่คุณรักแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่สนใจรถรุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าราคาถูกกว่าป้ายแดงถึง ห้าแสน บาทเลยค่ะแล้วก็ผ่อนนะคะเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นิดๆเท่านั้นเองส่วนดอกเบี้ยนะคะเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า ค่ะใครที่มีข้อมูลสงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมติดต่อกับไทยคมออโต้คาร์ได้เลยค่ะ และสำหรับท่านที่กำลังมองหารถคันใหม่กันอยู่แล้วแล้วก็ดูรถไม่เป็นนะคะก็สามารถมาปรึกษากับเราได้ค่ะ ที่ไทยคมออโต้คาร์และสำหรับใครที่ดูคลิปกันไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันด้วยนะคะเผื่อว่าเวลามีรถคันใหม่ๆน่าสนใจเดี๋ยวเราจะนำมาฝากกันค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ